วันนี้จะพาทุกท่านที่รักในงานพัฒนาการศึกษา ไปพบกับเรื่องราวเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1ที่นี่มีผู้บริหารที่ชื่อว่า ดร.สุภาวดี มิสุนา ภายใต้แนวคิด เราจะก้าวไปด้วยกัน จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะจุด แต่เป็นการวางระบบทั้งองค์กร เริ่มจากการดูแลกายภาพ ให้สถานที่สะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น น่าอยู่ จนถึงการปลูกฝังวัฒนธรรมการทำงาน ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานด้วยใจ และเต็มใจบริการด้วยรอยยิ้ม
เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
ยังได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น จากนายกรัฐมนตรีเป็นปีที่ 2 และได้คะแนน ITA สูงถึง 99 เต็ม 100 ในยุคที่เทคโนโลยีเป็นเรื่องจำเป็น ได้นำระบบ ICT มาบริหารงานทุกด้าน ทำให้ข้อมูลทันสมัย สื่อสารง่าย และวางแผนได้อย่างแม่นยำ ในด้านวิชาการ มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวใกล้ตัวได้อย่างลึกซึ้ง นำ AI มาผลิตสื่อการเรียนการสอน ทำให้ครู ผู้บริหาร และบุคลากร มีเครื่องมือคุณภาพในมือ ผลที่ตามมา คะแนน O-NET และ NT ของเด็กๆในพื้นที่ สูงกว่าระดับสพฐ.และระดับประเทศในหลายวิชา ด้านงบประมาณ มีการจัดทำแผนอย่างเป็นระบบ ใช้งบอย่างคุ้มค่า จนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากการใช้จ่ายรายจ่ายลงทุน ด้านบริหารงานบุคคล จัดทำระบบ HRMS ได้เต็มร้อย ด้านบริหารงานทั่วไป มีผลการประเมินสถานการณ์ระบบราชการ 4.0 หรือ PMQA 4.0 และตัวชี้วัดผลลัพธ์ตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ได้คะแนนเฉลี่ยภาพรวมเท่ากับ 4.68785 ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงาน ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ยังเป็นศูนย์กลางประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ช่วยทำให้โรงเรียนและเด็กๆไม่หลุดออกจากระบบการศึกษา และสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ เด็กวัยเรียนในพื้นที่เข้าเรียนครบ 100% ในชื่อว่า SPB1 Take Care ดูแล 24 ชั่วโมง จนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศจากสพฐ.
สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก 9 แห่ง ได้นำ DLTV มาเป็นเครื่องมือหลักในการจัดการเรียนรู้ เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข ผ่านแนวคิดที่เรียกว่า SPB Model ซึ่งประกอบด้วย 3 องค์ประกอบสำคัญ Strategy Management การวางแผน DLTV อย่างเป็นระบบ จัดตารางให้เหมาะกับเด็ก พัฒนาครูให้ใช้เทคโนโลยีคล่อง Participation ให้ครู ผู้ปกครอง และนักเรียนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ฟังเสียงนักเรียน และเปิดพื้นที่ให้ครูแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน Best Network สร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน แชร์แนวคิด แชร์เครื่องมือ และประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และผลลัพธ์จาก SPB Model คือการยกระดับ 5 คุณภาพ ได้แก่ คุณภาพของสำนักงานของโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และสุดท้าย คุณภาพของนักเรียน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจริง จากโรงเรียนที่เคยเล็ก สู่ระบบที่ใหญ่ด้วยหัวใจ